สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 13 นะคะ กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะเป็นประจำประจำนะคะมาทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางกันค่ะพี่น้องค่ะและก็จะกลางเดือนอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้โหเร็วมากเลยนี่เดือน 2 แล้วนะคะพี่น้องท่านไหนที่นะคะต้องการเลขนะคะแนวทางรัฐบาลทัก ID ไลน์มานะคะของคุณป้าแดงเนาะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะตอนนี้โปรโมชั่นหมดเขตวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักเท่านั้นนะคะพี่น้องคะใครที่ต้องการดูก็ยังมีเวลาอยู่นะคะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้นะคะแล้วก็อีก วันหนึ่งก็คือวันที่ 14 ฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนนะคะต้องการดูดวงก็ทักมานะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาดูดวงรายวันกันเลยในวันพรุ่งนี้นะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะโชคดีนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะบริวารคนรักการเงินดีเยี่ยมค่ะในวันพรุ่งนี้เยี่ยมนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะการเงินเลื่อนเป็น step นะคะคือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้เลยนะคะครอบครัวดีมากดีเยี่ยมเลยนะพี่น้องวันอาทิตย์ดีหมดเลยนะคะนี่3ใบแล้วดีนะคะบริวารครอบครัวนะคะ นะทุกอย่างตั้งดีขึ้นไปถึงดวงดาวทุกเรื่องนะคะอะไรที่รอคอยเอาไว้รอคอยนะคะก็จะเห็นผลทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่กำลังเครียดกลุ้มนะคะตอนนี้ลุกขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะเนาะและเดี๋ยวจะดีขึ้นจริงๆนะคะ ไพ่เป็นตัวยืนยันบอกนะคะพี่น้องเอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่ามาจากเลขที่บ้านของเราค่ะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข4 8นะคะแล้วก็1 0 4 8 1 0ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างจ้ะนะตัวตนติดดาบจังนะคะพี่น้องวันจันทร์นี่เนาะไม่ใครที่จะดีกับเขานะคะตัวตนติดดาบติดกับนะคะณขณะนี้ใครติดดาบติดกับอยู่พยายามแกะดาบเข้าค่ะพี่น้องค่ะแต่ติดปัญหาเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเงินเข้ามือละค่ะพี่น้องเนาะใครที่ขายของไม่ดีก่อนหน้านี้ก็จะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องวันจันทร์เนาะอย่าได้เครียดนี่ไหมคะยังเครียดต่อเนื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยดีระมัดระวังเด้อจ้ะเหมือนกับคุณป้าหมอหรือเปล่า <laughs> นะคะเครียดในปัญหาเรื่องของการเงินเป็นหลักล่ะค่ะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยนะ นะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยจะพัดจะพลูแกะได้นะแกะได้แล้วก็อย่าหาความเดือดร้อนนะคะใส่ตนเองนะเอาเรื่องเองเป็นหลักกันเรื่องเพื่อนไม่ต้องไปยุ่งนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะอ่ะรอเงินอยู่เงินเข้ามาคืนนี้นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสุขภาพก็จะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ก็จะวนกลับมาอีกละค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะระมัดระวังเด้อจ้ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเป็นหลักเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข8394 8394ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคาร Chariot Chariot เดินทางเดินทางเดินทางเป็นว่าเล่นนะคะ เดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรสำเร็จกิจหมดเลยในวันพรุ่งนี้ก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ร่วมจะลองความสำเร็จกันค่ะเรื่องเงินเด่นเยี่ยมนะคะขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือคนรักให้การสนับสนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีละจ้าเนาะในวันพรุ่งนี้ดีเยี่ยมจ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับภาณะของเราเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข73นะคะแล้วก็55 73 55ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันโอ้ยนะคะหกหักหรือเปล่าผิดหวังไหมนะคะโดนหักหลังหรือเปล่าคะสุขภาพเป็นไงบ้างนะสามดาบนี่นะคะไพ่ตัวตนเนาะใครเป็นแบบนั้นอยู่ในวันพรุ่งนี้หายแล้วค่ะเนาะหายแล้วหายแล้วหายแล้วนะคะก็ขึ้นไพ่ The World นะคะThe World ก็คือทุกอย่างตั้งดีเข้าใจชีวิตเดินทางสายกลางเป็นสมถะสมดุลอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เป็นลำดับเลยตามลำดับค้าขายดีนะคะหุ้นส่วนโอเคนะคะก่อนหน้านี้ก็ผิดหวังมาเยอะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันอกหักรักคุดแต่ต่อไปนี้ดีเยี่ยมเลยนะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้คิดการอะไรลงมือทำนะคะพี่น้องค่ะสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ ว่าอย่างนั้นกันค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่ นะคะมีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะมาจากบริวารก็ได้นะคะส่งข่าวให้เราเนาะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข3219 3219ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนว่าไงโอ้ยงานเด่นโปรเจกต์งานในหัวมีนะคะมีโครงการขยับขยายลงมือทำค่ะนะคะสำเร็จอย่างดีเยี่ยมโชคดีในเรื่องของอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะดีเยี่ยมเลยต้องการขยับขยายในส่วนของกิจการการงานดีรออยู่รอจังหวะก็ลงมือได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะ จะสำเร็จรอเงินอยู่ก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีเงินเข้ามือนะคะมีเครดิตสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5196 5196ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเด้อค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มมั่งกลุ้มเครียดกลุ้มกังวลเครียดจิตตก <laughs> ฮะ นะตัวตนเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะฮ่าเอาอย่างนั้นกันเนาะอย่าคิดอะไรมันมากนักค่ะพี่น้องค่ะอยู่ไม่ถึง120ปีกันทั้งนั้นแหละไปสวรรค์กันหมดฉะนั้นแล้วอย่าจิตตกอย่าเครียดนะคะพี่น้องค่ะถอนตัวให้เร็วค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ นะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้กับเราค่ะแต่โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกเงินทองนะคะโอ้ยมันคงขึ้นนะมีเงินเข้านะคะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์นะคะแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะคะกิจการที่นะคะเป็นนายหน้านะคะค้าที่ดินก็จะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อมาและอุดหนุนเรานะคะนี่เจรจาโชคดีนะคะในเรื่องของใครที่มีเปิดกิจการอยู่ก็จะมีออเดอร์เข้ามาแล้วค่ะนะคะมีคนสนับสนุนเนาะมีคู่ค้านี่ว่าอย่างนี้เลยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เกิดจากสมองของเรานี่แหละคำนวณเนาะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข185แล้วก็0ค่ะ1850ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ลุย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 นะคะทำงานเนาะทำงานเนาะนะคะเป็นแม่ทัพนะ นะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดแหละไพ่ใบนี้นะคะทำงานหนักๆลุยลุยเหนื่อยเหนื่อยหนักๆนะคะแต่ด้วยความที่เป็นคนที่มีพรสวรรค์อดทนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะหาเงินเก่งคือพี่น้องวันศุกร์นะคะก็จะโชคดีนะคะได้เงินเข้ามานะคะมีงานเข้าและก็มีนะคะ โชคดีในเรื่องกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดีในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะและได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาเซนส์พิเศษเซนส์พิเศษแรงเวอร์คือพี่น้องวันศุกร์ค่ะและก็มีเสน่ห์นะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้นะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเราค่ะพี่น้องค่ะเนาะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข8 7 2 2 8 7 2 2ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นอนนิ่งนอนนิ่งนะคะนอนนิ่งนอนนิ่งนะคะ ความหมายคือ อาจจะไม่สบายหรือเปล่าเนาะนะคะพักผ่อนพักร่างเนาะ เรื่องเงินนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินหมุนเข้ามานั่นแหละค่ะนะเงินไม่ขาดมือนะแต่น่าจะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่หมุนทั้งนั้นเลยล่ะค่ะเห็นไหมคะหมุนโยกย้ายถ่ายเทแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ขึ้นเดวิลระมัดระวังในเรื่องการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงอย่าเกิดความโลภนะคะนี่อย่างนี้นะเป็นไพ่ที่เสี่ยงแล้วมักจะมีโชคลาภนะแต่อย่าเกิดความโลภนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะใครที่มีเจ้าเก้าเจ้าของแล้วก็บุคคลที่3เข้ามานั้นเว้นระยะห่างนะคะหยุดได้เลยเนาะไม่โอเคนะคะพี่น้องวันเสาร์จ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอย่าทำอะไรที่ผิดกฎผิดศีลผิดระเบียบไม่ได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ อย่างนั้นกันนะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข42นะคะและก็15 4215ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ